สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อง Rena Maeranie Channel นะคะ วันนี้คุณแม่อยากจะแกล้งคนค่ะ คนที่น่าแกล้งนะคะ นี่ดูนี่ แม่จะเอารองเท้าครูโทนี่ครูที่รักของเด็กๆทุกๆคน เอารองเท้าไปซ่อน รองเท้าคู่นี้ครูโทนี่รักมาก มีเป็นร้อยๆคู่เลย เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปซ่อน เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครูโทนี่จะมีปฏิกิริยายังไง ตอนที่จะกลับบ้านแล้วไม่มีรองเท้ากลับบ้าน โอเคค่ะรอดูค่ะไป
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake, gumdrop, snickums, spickums. You're
บอกแล้วรองเท้าครูหายไปไหน
เห็นเหรอ เห็นไหม
เอาแล้วครูถอดไว้ไหน ไม่ได้พูดเล่นบอกครูอยู่ว่ารองเท้าครูหายไปไหน
ทุกคนเราอะ เราคิดว่าเล่น
ตามกำลังตามไปแล้ว ครูเจอยังคะ อ้าวครูถอดไว้ไหนอะ
เดี๋ยวหนูลองดูให้นะคะ
ลองดูดิ ครูถอดไว้ตรงไหนข้างหน้าหรือตรงนี้ อย่างเงี้ยเหรอ สีอะไรคะครูสีอะไร
เหลืองดำไง
เหลืองดำ
ก็เห็นอยู่นะ
อ๋อที่เป็นไอ้นั่นไนกี้
เดี๋ยวหนูหาให้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ช่วยหา ตรงเนี้ยนะครู มาชิ
ดูแล้วเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วไม่มี
อยู่ตรงไหนครูถอดด้วยตรงนี้คะ นี่เปล่า
สีเหลืองนี่เปล่าครู
สีเหลืองนี่เปล่าครู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครูออกมาดูก่อนนี่เปล่า
ไนกี้ไงไม่ใช่สีเหลือง จอด
อันนี้ป่ะคะ
โอ้ แม่เนี่ยจริงเลย หายไปเป็นเรื่องเลย แหมมีการ ได้ คิดตามเลย ไปหาต้องวักเลย
คอนเทนต์
ฮะ โอ้โห งงเอ๊ะมันข้ามไปได้ยังไงมันหายไปยังไงหมาจะข้ามมันไปได้เหรอ ฮะ
ก็ถามครู
ตกใจ
ครู
นะ
ถ้าแกล้งนี่ครูจะโกรธไหมไม่โกรธไม่โกรธชอบ
กำลังคิดว่ามันเป็นไปได้
ครูจะไปไหนกลับบ้านเลยเหรอแกล้งแค่นี้
ไม่ จะไปกินข้าวไงหิว
อ๋อโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ช่องRena Maeranie ด้วย
กดนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Rena Maeranie นะ ศิลปินสาวสวยนะ
โอ้
พร้อมกับซิงเกิลใหม่ไวๆนี้แน่นอนนะ
ย ใจเสียไหมครูเมื่อกี้
ใจเสียแต่ว่าคิดอย่างไรว่าเอ๊ะ
นี่ใส่กล่องอย่างดีนะครูรองเท้าเลอะใส่กล่องอย่างดี
เป็นหมื่นเลย หายไปงานเข้าเลย
ทีมงานรู้
แกล้ง รู้ใช่ไหมเอาเหรอ
เหมือนกัน หาที่ซ่อนตั้งนาน
เดินวน 3-4 รอบมานั่งคิดเอ๊ะมันหายไป
โอเคบ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ